ฮาน่า ทัศนาวลัยเปิดใจค่ะ เรียกได้ว่าสถานการณ์แบบนี้หลายคนเนี่ยก็เริ่มธุรกิจติดขัดค่ะสำหรับฮาน่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่รับผลกระทบจากการทำธุรกิจจนจะต้องปิดไปเลย กับล่าสุดฮาน่าออกมาอัปเดตค่ะว่าได้รับผลกระทบโควิดด้วยเช่นกัน เป็นร้านคาเฟ่ที่เพิ่งจะเปิดเมื่อเดือนธันวาคมจะต้องปิดตัวลง เพราะว่าไม่สามารถไปต่อได้ และร้านอาหารของคุณแม่สามี จะต้องปิดชั่วคราวเนื่องจากว่าปรับมาทำ Delivery แล้วไม่คุ้มนั่นเองค่ะ โดยร้านคาเฟ่ที่ฮาน่าร่วมหุ้นกับเพื่อนนั้นโชคดีที่หุ้นส่วนของร้านเบเกอรี่อยู่ในทุกๆอย่างรวมถึงพนักงาน ก็เลยได้หมุนไปทำร้านเบเกอรี่ด้วย ส่วนร้านอาหารของคุณแม่สามีถึงจะต้องปิดชั่วคราวก็ยังคงจะต้องจ่ายเงินพนักงานทุกคนเหมือนเดิม แต่มีการพูดคุยถึงเรื่องปรับเงินเดือนนั่นเองค่ะ ส่วนธุรกิจเกี่ยวกับเส้นผมฮาน่าเผยว่ารายได้ยังคงที่ไม่ลดลงจากที่รับมา เห็นชัดว่าพฤติกรรมในการซื้อของลูกค้าเปลี่ยนไปจากเดิมที่พร้อมจะซื้อครบเซต แต่จะหันมาซื้อผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นใช้ซะมากกว่า แต่โชคดีที่มีลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามา จึงทำให้ธุรกิจเดินหน้าต่อได้ค่ะแถมเจ้าตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่ก็ยังคงช่วยเหลือสังคม บริจาคเงินไปหลายแสนกันแล้วล่ะค่ะ ทางทีมงานเองก็นำเรื่องมาฝากกันเพียงแค่นี้ หากครั้งหน้ามีความเคลื่อนไหวใดๆ ทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ